สวัสดีครับผมแอดมินแบงค์นะครับจากเพจพระเครื่องสามมิติครับวันนี้ก็จะมานะครับอัปเดตข่าวสารพระเครื่องนะครับนะเป็นราคาพระนะครับที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับจะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรบ้างยังไงฝากติดตามด้วยครับ รายการแรกของวันนี้ครับสมเด็จเผ่าวัดอินพิมพ์เจดีนะครับปีสองสี่เก้าห้าเป็นพระเนื้อผงนะครับมีการเช่าหาเป็นมืออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจนถึง สามพัน บาทครับ รายการต่อไปครับมาพระซุ้มนครโกษากุวัดสัมปสิวนะครับนะมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ หกพัน จนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ รายการต่อไปครับสมเด็จวัดปากน้ำพิมพ์ตื้นนะครับรุ่นสามนะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับมีการเช่าหาเป็นมือตั้งแต่ สามหมื่น จนถึง ห้าหมื่น บาทครับ รายการต่อไปครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นแรกนะครับเนื้อทองเหลืองมีการเช่าหาเป็นมือตั้งแต่ สามแสน จนถึง ห้าแสน บาทครับ รายการต่อไปครับพระผงนางพญานะครับนะพิษณุโลกนะครับเนื้อดินมีการเช่าหาเปลี่ยนมือตั้งแต่ สองแสน จนถึง สี่แสน บาทครับ รายการต่อไปครับพระหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่านะครับพิมพ์แม่ครัวเล็กนะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับมีการเช่าหาเป็นมืออยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทจนถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าพิมพ์รัศมีนะครับเนื้อทองแดงมีการเช่าหาเป็นมืออยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทจนถึง สามแสนห้าหมื่น บาทครับ รายการต่อไปครับพระชัยวัฒน์ท่านเจ้าคุณมานะครับพิมพ์ฐานเตี้ยเนื้อทองเหลืองครับมีการเช่าหาเป็นมืออยู่ที่ เจ็ดพัน จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ รายการต่อไปครับพระกิ่งหลังปิหลวงปู่ดูวัดสแก ร่วมปลุกเสกครับออกปี สองห้าศูนย์หก นะครับเนื้อนวะโลหะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทจนถึง หกพัน บาทครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์บัวข้างหลวงปู่ดูวัดสแกปี สองห้าสองศูนย์ ครับเนื้อทองแดงผิวไฟมีการเช่าหาเป็นมืออยู่ที่ แปดพัน จนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันนะครับนะหวังว่าพระเครื่องที่เรายกมานั้นจะถูกใจเพื่อนๆนะครับหากเพื่อนๆชอบใจคลิปแบบนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดเห็นโพสต์ก่อนหรือว่ากดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับนะคราวหน้าจะมีคลิปหลวงพ่ออะไรราคาไหนอัปเดตบ้านยังไงฝากติดตามด้วยครับวันนี้ผมแอดมินแบงค์จากเพจพระเครื่องสามมิติต้องกราบลาทุกท่านก่อนครับสวัสดีครับ